มาริโอขนาดวิว ได้เวลาแล้ว ถ้ากูแพ้กู500 ปี ไป อะไร โย ว้าบุกอ้าว อ้าวเฮ้ย ฟอกเกอร์ นี่วิธีการไก ตูมมาทำ พอร์ทัล2หมุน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  โอเคมอน ให้เหรอเรามาตะวันกันไหม
17 บาทเลยอะ
เฮ้ย มันไม่น่า แย่นะเดี๋ยวนะขึ้นแล้ว นี่ ดีเริ่มก่อน อะไรน่ะเฮ้ย เฮ้ยทำแบบนั้นสิ เอ้าเราบอกว่าทำแบบนี้ไม่ใช่เหรอ บึกเอ้า หยุดแล้วหยุดเลย
แล้วเดียวเขาไม่เอาอ่ะใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย ต้องกด Q สิ กด Q โอเค เฮ้ยอะไรน่ะ อ้าวเฮ้ยอยู่ที่ไหนวะเนี่ย นี่ฉันจะ น้ำอะไรหมาถ้ามีน้ำตาลมาให้ ได้ดีไงรู้เปล่า รู้เปล่ารู้เปล่าน้ำตาลไป น้ำตาลน้ำตาลไปน้ำตาลไปน้ำตาลไป ดูสู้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  เอาไปแล้วซูเปอร์มาริโอดูดูน
โอ้ยพรุ่งนี้อีกวัน พรุ่งนี้พ่อก็ต้องทำแต่เช้าเลยดิ กลับมาทำ
เทอรี่ เฮ้ยไอ้ปุ้ง โอ้โหโล่มาทันไวเลยเฮ้ยเดี๋ยวเปิดประตูก่อน นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ประตูเฮ้ยอย่าเฮ้ยกระโดดเฮ้ยประตู คนของขโมย ประตู เขาจะ
เพื่อน ฮะ
นี่ดู นี่ มีเหลืองเท่ๆมีหมูอยู่ตัวหนึ่ง อะไรวะเนี่ย โอ้จอ ไม่ใช่ หมอนะ นี่เทไปนะ ปัก แล้วไงวะ I'm from sea
ปิดโลกผมก็เลยปิด หนังเนี่ย ปิดไปเลยนาน
เอ้ย เฮ้ยสวัสดีเพื่อน มึงเป็นบ้าอะไรทำไมอะไรเงี้ยทำอะไรโอ้ยขอยอมเดิน เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ต่อสู้ปังเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ต่อสู้ปูจอด โอ้ระเบิดบูม For space ว้าวว้าวเอสซี โอ้ ชอบ เอ้ยบุก เอ้ย นี่ นี่ โอ้โห วิน นี่ทำไร นี่ชอชอเฮ้อ ว้า โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เซดิน มาบอมเบอร์แมน นี่ระเบิดเฮ้ยระเบิด โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด minecraft ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เย้ แล้วเจอกันนะครับ นี่คือคลิปของอิตาเลียนเฮอรี่นะครับแล้วไป subscribe ของผมด้วยนะครับ